สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
มาพบกับพวกเราชาวโคโคโรนะครับ กับรายการแกะกล่องกรมธรรม์ Insurance Unbox นะครับ วันนี้นะครับผมจะมาพูดเรื่องของการสร้างสวัสดิการให้กับตัวของเราเองด้วยตัวของเราเองครับผม อยากจะถามพี่คริสครับว่าการสร้างสวัสดิการให้ตัวเองเนี่ยมันก็คือการต้องออมเงินนี่แหละ แล้วใครที่มีคุณสมบัติในการออมมากที่สุดครับ
อืมโอเค ทีนี้เนี่ยการออมพูดถึงเชื่อมโยงสวัสดิการกับการออมเนาะอันนี้ก็คือเป็นการออมเพื่อเกษียณ ถูกไหมเนาะ
ใช่ครับ
สวัสดิการเนี่ยที่เรารู้ๆกันก็อ่ะมีอยู่สองอย่างง่ายๆเลยก็คือสวัสดิการที่รัฐจัดไว้ให้เราเนาะก็จะมีเงินผู้สูงอายุนี่แหละเดือนละหกร้อย เจ็ดร้อย แปดร้อยนะคะอ่ะแต่วันนี้เราจะพูดถึงสิ่งที่เราจะสร้างไว้ให้เพื่อตัวเราเองพี่น็อตถามว่าใครบ้างที่มีคุณสมบัติหรือใครบ้างที่เหมาะสมที่จะสร้างสวัสดิการนี้ถ้าถามเนี่ยพี่คริสบอกเลยว่าทุกคน ทุกคนควรสร้างสวัสดิการให้กับตัวเองนะมันไม่มีอะไรมั่นคงไปกว่าสิ่งที่เราทำให้ตัวเราเองอีกแล้วอะใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเอาง่ายๆการพึ่งพาคนอื่นเนาะเราไม่รู้หรอกว่าแผนเขาเขาจะให้เราเท่านี้ให้ถึงเมื่อไหร่ให้อะไรยังไงใช่ไหมคะแต่ถ้าเกิดเราสร้างเองเนี่ยเรากำหนดได้ไงเราอยากจะได้เงินเท่าไหร่เราอยากจะได้เงินกี่ปีนะคะทีนี้คุณสมบัติเนี่ยไม่ได้ยากเลยเรื่องการวางแผนเกษียณเนี่ยมีง่ายๆอยู่นะแค่สามข้อสำหรับพี่คริสนะเวลาที่ไปคุยกับเพื่อนๆเนี่ยค่ะนะข้อแรกเลยเนี่ยคือในเรื่องของอายุเพราะฉะนั้นเนี่ยอายุคุณยิ่งน้อยเท่าไหร่เนี่ยคุณยิ่งมีศักยภาพหมายถึงศักยภาพในเรื่องเวลายาวนานขึ้นเท่านั้นใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ยถ้าคนที่เป็นเพิ่งจบเพิ่งเริ่มทำงานเนี่ยออมได้เลยนะคะเพื่อแผนเกษียณเนาะนะคะทีนี้เนี่ยจะออมเท่าไหร่อะไรยังไงเนี่ยเดี๋ยวมาดูปัจจัยอื่นๆนะคะอย่างที่สองรายได้การที่คำว่ามีรายได้ของพี่คริสเนี่ยไม่ได้หมายความว่าคุณจะต้องมีรายได้เยอะหรือรายได้น้อยขอแค่มีรายได้จะเท่าไหร่ก็ตามนะคะเราอย่างที่เราเคยพูดกันเสมอว่าเมื่อเรามีรายได้ตัดมาเป็นเงินออมแล้วค่อยมาบริหารใช้จ่ายถูกไหมคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเงินออมตรงนั้นเนี่ยเรากำหนดได้เนาะว่าจะเท่าไหร่ดีที่จะเหมาะสมนะคะนะเราก็ดูว่ารายได้เรามีเท่าไหร่เราบริหารจัดการอะไรยังไงรายละเอียดก็เป็นเรื่องของบุคคลก็เดี๋ยวคุยกันนะคะส่วนข้อที่สามเนี่ยเป็นในเรื่องของโอ้อันนี้พี่ว่าง่ายมากวินัย
อืม ครับ อืม
อือฮึ
อืมครับ
เรากำหนดเองเลยอ่ะจริงๆเนาะวินัยเนี่ยไม่ต้องไปพึ่งพาใครไม่ต้องใช้ปัจจัยใดๆคุยกับตัวเองตกลงกับตัวเองให้รู้เรื่องว่าจากนี้ไปเป้าหมายของฉันเนี่ยมีการออมซึ่งเหตุผลหนึ่งในการออมนั้นคือออมเพื่อเกษียณ เมื่อเราตกลงแบบนี้ได้ค่ะ หาคนที่จะคุยด้วยเนาะที่มีความรู้เรื่องวางแผนทางการเงินเนาะอ่าจะเป็น basic asset allocation นะมานั่งคุยกันว่าฉันจะออมตรงเนี้ยต้องทำอะไรยังไงบ้าง มีมืออาชีพที่ให้คำปรึกษาเราได้นะคะ เราก็ไปนั่งคุยกัน อันนี้ก็คือสิ่งที่พี่คริสคิดว่าเราทำกันได้เนาะอย่างพี่ขวัญพี่ขวัญอายุเท่าไหร่นะสี่สิบ
สี่สิบห้าย่างสี่สิบหก
จริงๆที่ถามไม่ใช่ไม่รู้นะเหมือนแกล้งอ่ะ อืมไงคะเพื่อนเนาะเออสี่สิบห้าเนี่ยเนาะ
กำลังรออยู่อุ้ยสี่สิบห้าแล้วเหรอนึกว่าสามสิบห้า
อ่ะ <laughs> นะคะ มันก็จะมีปัจจัยพี่พี่ขวัญก็เนาะเป็นคุณพ่อลูกสองใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการออมออมเมื่อตอนที่พี่ขวัญอายุสามสิบกว่ากับสี่สิบกว่าเนี่ยเงินออมก็ไม่เท่ากันละใช่ปะ money allocation แต่ละอย่างก็ปรับตามปัจจัยแวดล้อม อย่างน้องคู่อ่ะคราวที่แล้วที่เราคุยกันไปเนาะเขาออมเร็วอ่ะ เออ เพราะฉะนั้นเนี่ย โอ้เงินเขาก็โตและเขาออมสบาย เพราะเขาเร็วไงอะไรที่มันเริ่มเร็วเนี่ยเนาะมันจะมันจะไม่ตึงกันเกินไป แต่ถ้าเกิดถามว่าณปัจจุบันอายุสี่สิบกว่าแล้วแบบพี่น็อตเนี้ยเอ๊ะถึงไหม
เฮ้ยยัง
ไม่ถึงเนาะเออ
<chuckles>
<laughs> นะเพราะนั้นเนี่ยถามว่าไม่ใช่คนสี่สิบกว่าแล้วจะวางแผนได้วางได้นะ ยังวางแผนได้อยู่นะคะ แล้วก็มานั่งจัดสรรกัน เพราะเงินแต่ละครั้งที่ได้มารายได้เนี่ยบางคนก็อาจจะอยากให้เงินเกษียณเนี่ยมีในส่วนของออมด้วยหรือหรือในส่วนของลงทุนด้วยนะคะ ในส่วนของลงทุนเนี่ยเราก็อาจจะไปคุยกันว่ามันมีอะไรบ้างล่ะมา อยู่ในตลาดที่ คนซื้อกันไม่ว่าจะเป็นหุ้นกู้หุ้นสามัญไม่ว่าจะเป็นกองทุนต่างๆหรืออะไรพวกนี้เนาะมันก็เอามา ผสมรวมกันได้ แต่อย่างที่พี่คริสบอกค่ะว่าเงินเกษียณเนี่ยอยากให้มันออกมาเป็นเงินที่มาตามนัด
อืม
เกษียณสองแบบ เกษียณที่ตอบโจทย์ Basic Needs วางฝั่งประกันนี่แหละ หรือว่าจะเป็นพันธบัตรรัฐบาลก็ได้ ตั๋ว ต่างๆก็ได้นะคะ นั่นตอบโจทย์ Basic Needs เนาะแต่ถ้าเกิดว่าไปตอบโจทย์ในไลฟ์สไตล์ เราก็จะขึ้นไปในส่วนของการลงทุนที่มันมีความเสี่ยงสูงขึ้น ก็ได้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยปรึกษากันเนาะแล้วเราก็จะหาเจอว่าเครื่องมือทางการเงินไหนที่มันเหมาะสมกับเรานะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้เราอยากให้เป็นคลิปที่สั้นๆและได้พูดคุยกัน ก่อนที่จะจบคลิปนี้ค่ะ ก็ขอบคุณมากๆ เพราะว่ามีคนทักคริสมาเยอะมากในเรื่องที่เราทำคลิป แล้วก็วันนี้ก่อนที่จะอัดเนี่ยได้รับโทรศัพท์ อันนี้คือจริงเลย เขาโทรมาแล้วเขาบอกทำต่อไปนะ เขาชอบมาก และเขารู้สึกว่าเขาสบายใจกับการที่เขากดคลิปเราดู และเขาก็ได้ ได้ความรู้เพิ่มมากขึ้น แล้วเขาอยากจะฟังเมื่อไหร่ เขาก็ได้ฟัง และเขารู้สึกดีนะคะ กับการวางแผนนะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ อย่าลืม ลืมแล้วล่ะ กดไลค์ กดแชร์ แล้วก็ Subscribe นะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ